สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับแท้ง 300 ขุมพลังดีเซลนะครับ ใหม่ล่าสุดเลย Great Wall Motor ประเทศไทยก็นำเจ้า GWM Tank 300 ขุมพลังดีเซลนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดมาทำตลาด ซึ่งตอนนี้นะครับบอกก่อนเลยว่าแท้ง 300 ขุมพลังดีเซลก็จะทำตลาดทั้งหมด 3 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ก็เรียกได้ว่าลุ้นราคากันเลยนะครับ ว่าจะตั้งราคาไม่ข้ามล้านหรือเปล่า ถ้าไม่ข้ามล้านนะครับ ตลาดแตกแน่นอนในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ซึ่งมันก็จะใช้ชื่อว่า Tank 300 Pro นะครับ ส่วนในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อรุ่นท็อปนะครับ มันก็จะใช้ชื่อว่า Tank 300 Ultra นะครับ เช่นเดียวกับในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็จะทำตลาดเพียงรุ่นเดียวก็คือ Tank 300 Ultra ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนะครับก็จะมีออปชันฟีเจอร์แตกต่างกันไป แต่ว่าในรุ่น 300 Ultra นะครับ ทั้งในระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และก็ 4 ล้อ ก็จะมีออปชันที่เหมือนกันเลยนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงที่เรียกว่า ADAS นะครับ ตรงนี้ก็ให้มาเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆ ฟังก์ชันฟีเจอร์ หน้าตาอะไรต่างๆ ก็เหมือนกันมากๆนะครับ ต่างกันเพียงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้นนะครับสำหรับในรุ่น Ultra ส่วนในรุ่น Pro หรือว่าในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ถ้าเจาะลึกในรายละเอียดนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ขาดหายไป แล้วก็ระบบความปลอดภัยชั้นสูง ADAS ขาดหายไป แต่ว่าก็จะได้ในส่วนของระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานมาแบบครบเครื่องเลย หรือว่าจัดเต็มเลยเช่นกันนะครับ ทั้งคู่ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด 2.4 ลิตร และก็เกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะนะครับที่ใส่เข้ามาน่าสนใจมากๆนะครับ ไปรอลุ้นราคานะครับว่าในรุ่น Ultra ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้เลยนะครับที่เราจะขับทดสอบกัน แล้วก็ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับจะตั้งราคาเอาไว้เท่าไหร่นะครับ บอกก่อนเลยว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวผมจะขับไปคุยไปเจาะลึกในรายละเอียดของขุมกำลังดีเซล common rail เทอร์โบบล็อกนี้นะครับว่าจะมีรายละเอียดของการงานอย่างไรบ้างกำลังแรงม้าแรงบิดที่ให้มามากน้อยแค่ไหนใช้งานจริงๆขับขี่จริงๆ ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับขับแล้วมันเป็นอย่างไรบ้างช่วงล่างที่มันตอบสนองขึ้นมา ซึ่งถ้าเราดูจากรายละเอียดของช่วงล่างแล้ว เทียบกับตัว 300 HEV Hybrid ก็ต้องบอกว่าตัวช่วงล่างไม่แตกต่างเลยนะครับตัวดีไซน์ของตัวรถภายนอกตัวรถนะครับรายละเอียดภายในนะครับในรุ่น Ultra HEV นะครับทั้งในรุ่น เบนซินไฮบริดและก็ในรุ่นดีเซลนะครับในรายละเอียดของการตกแต่งภายนอก และก็รายละเอียดของการตกแต่งภายในก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับก็จะต่างกันในเรื่องของขุมกำลังเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเมื่อเทียบกับในขุมพลังไฮบริดแต่ว่าถ้าเทียบกับในรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็น Pro Ultra ก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันไปเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะไปขับทดสอบนะครับขับไปคุยไปคุยให้กับเพื่อนๆทราบว่า feeling การขับขี่ แล้วก็รูปแบบการขับขี่ฟังก์ชันฟีเจอร์มันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะในรุ่นท็อปขับ2 Ultra รุ่นนี้นะครับมันน่าสนใจอะไรอย่างไรบ้างขับขี่แล้วประหยัดน้ำมันมากน้อยแค่ไหน ไปติดตามกันเลยครับ รายละเอียดภายนอกของแท้ง 300 ขุมพลังดีเซลนะครับมันแตกต่างอะไรกันอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าแท้ง 300 นะครับหน้าตาแทบจะเหมือนกันเลย ถ้าเทียบกับในเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่า HEV นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวรถดีไซน์ตัวรถมันก็จะเป็นดีไซน์ทรงกล่องที่เรียกว่า boxy นั่นเอง และก็มิติตัวรถนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับถ้าเราจะดูจากรายละเอียดรูปแบบการตกแต่งแล้วตั้งแต่กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าสีดำมันเข้ามา แล้วก็มีโลโก้แท้งนะครับก็จะเป็น Great Wall Motor Tank 300 นะครับแล้วก็จะมีตัวชุดไฟต่างๆ ที่มันเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ทรงเหลี่ยมนะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทันสมัยนะครับอย่างที่ผมรีวิวไปตั้งแต่ในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดอยู่แล้วนะครับว่ามันมีการผสมผสานกันระหว่างความคลาสสิก และก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับใส่เอาไว้ในรถยนต์รุ่นนี้นะครับซึ่งรายละเอียดแล้วไม่ได้แตกต่างกัน ก็จะมีดีไซน์ของตัวกันชนดีไซน์ของโป่ง fender ที่บึกบึนและก็ดุดันนะครับตัวกระจกมองข้างตัวบันไดข้างต่างๆ ตัวราวหลังคานะครับรุ่นนี้ก็ให้มานะตัวราวหลังคาเนี่ยก็จะได้ทั้งในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ Ultra ขับเคลื่อน4ล้อ Ultra ขับเคลื่อน2ล้อนะครับในรุ่นท็อปขับเคลื่อน2ล้อก็จะได้ตัวราวหลังคาเข้ามาด้วย แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นโปรหรือว่าในรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะไม่ได้ราวหลังคาในสไตล์ SUV หรือว่าสไตล์แบบลุยแบบนี้เข้ามาครับนะส่วนตัวบันไดด้านข้างนั้นได้มาเหมือนกันนะครับก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการ เข้าไปในพื้นที่หรือว่าเข้าไปในเส้นทางธรรมชาติรวมทั้งใช้งานต่างๆ เขาก็ให้มาแบบแข็งแรงเลยนะครับนี่ฮะ ใครที่เป็นสไตล์ลุยนะก็จะรู้เลยว่าอุปกรณ์เขานะครับ ก็ดูแบบนี้นะครับเป็นพลาสติก แต่ว่าด้านในก็จะเป็นโครงเหล็กเป็นชุดโครงเหล็กนะครับ มีตัวกรอบที่มันเป็นพลาสติกเคลือบเอาไว้นะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งหรือว่าออกแบบเป็นวัสดุกันลื่นเข้ามาด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ดีนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆอย่างนี้ฮะกุญแจแบบ keyless sensor เลยนะครับ ตรงนี้ก็เจ๋งเลยนะ ทั้งซ้ายขวาก็ให้ keyless sensor สำหรับด้านหน้าเข้ามาด้วย ตัวกระจกมองข้างปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวมาพร้อมกับกล้องด้วย กล้องก็ได้กล้อง 540 องศานะครับ รอบคันรอบทิศทางแล้วก็ด้านใต้ด้านบนนะให้มาหมดเลยเจ๋งมากครับสำหรับฟีเจอร์ในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็เหมือนกันนะ ทั้งในรุ่น ไฮบริดแล้วก็ในรุ่นดีเซลนะครับรูปแบบของการตกแต่งรูปแบบของด้านท้ายก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับก็จะมีโลโก้ที่เขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าเนี่ยครับ 2.4T ก็คือในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล common rail เทอร์โบขนาด 2.4 ลิตรนั่นเองนะครับที่มันแตกต่างกันนะครับตัวกันชนด้านท้ายรายละเอียดของการเปิดท้ายต่างๆ ก็เหมือนกันหมดครับรูปแบบของตัวเบาะนั่งภายในนะครับก็จะเป็นแบบ 5 ที่นั่งนะครับสามารถปรับ 60-40 ได้ แล้วก็รูปแบบของ การจัดเก็บสัมภาระอะไรต่างๆนะผมว่าดีเลยนะคะคิดถึงรถจี๊ปรถ Land Rover มาก เพราะว่าผมเองก็เคยใช้รถในสไตล์นั้นนะครับนี่ฮะด้านข้างเปิดออกมาถ้าเราอยากจะล็อกมันนะครับก็บิดนะครับเพียงครั้งเดียวนะครับ มันก็จะช่วยล็อกเวลาเราไปจอดในพื้นที่เอียงๆนะครับกันหรือว่าป้องกันเวลาฝาท้ายปิดใส่เรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เสริมความปลอดภัยครับ ส่วนอื่นๆก็ถือว่าประมาณนี้นะครับค่อนข้างดีไซน์ที่มันโดดเด่นอยู่แล้วดีไซน์ทรงกล่องแบบนี้นะครับ ค่อนข้างครบเครื่องอยู่แล้ว แล้วก็ความแน่นหนาของตัวรถนะครับ ความแน่นหนาของ อุปกรณ์นะครับ ก็ถือว่าดีเลยเมื่อเทียบกับระดับของราคานะ มาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับ ผมประทับใจตั้งแต่ เปิดฝากระโปรงขึ้นมาเลย เพราะว่าเขาก็มี โช้คอัพให้มาเลยนะทำให้ไม่ต้องใช้ตัว ค้ำหรือว่าเหล็กค้ำฝากระโปรงเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ดีนะแล้วก็รูปแบบอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่าการออกแบบตัวฝากระโปรงนะครับ ตัวคิ้วอะไรต่างๆนะครับ งานเนี้ยบเลยนะครับ ติดตั้งแผ่นอะไรต่างๆ มาดีมากนะครับ รวมถึงนี่ครับขอบตัวแก้มต่างๆ เห็นไหมครับ เขาก็ติดตั้งมานี่ครับ ขอบปิดบริเวณตัวแก้มต่างๆนะชิ้น ตรงนี้ปกติเขาจะมีการร้อยน็อตยึดน็อตหรือว่ามีรอยอาร์คนะครับในการยึดเชื่อมกันต่างๆนะตรงนี้เขาก็มีแผ่นปิดมาแล้วก็แน่นหนาด้วย ไม่ได้เป็นแผ่นครอบไม่ได้เป็นยางปิดกองแกงนะให้มาดีเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการ ออกแบบตรงนี้แล้วก็นะครับบริเวณด้านหน้าก็ใส่ตัวกาดตัวครอบนะครับชุดที่มันเป็นช่องว่างระหว่างตัวชุดกระจังด้านหน้า แล้วก็ชุดที่ติดยึดกับตัวคานของหม้อน้ำนั่นเองนะครับก็จะมีแผ่นปิดมาเป็นงานที่เรียบร้อยมากๆ ตัวเครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์ตรงนี้นะครับดีเซล common rail เทอร์โบขนาด 2.4 ลิตรนะครับก็ได้ปั๊มแรงดันสูงมาด้วย แล้วก็ตัวฝาครอบให้มาด้วยนะก็ถือว่าหายากนะครับในแบรนด์อื่นๆนะเครื่องยนต์ดีเซลเขาก็บางแบรนด์ไม่มีฝาครอบ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ได้ฝาครอบเข้ามาด้วยนะครับชุด control กล่อง ECU เป็นของ Bosch แล้วก็ตัวพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่รองรับ 800 โวลต์นะครับก็ใส่เข้ามาด้วยทำให้มันไม่กินกำลัง แล้วก็ทำให้ตัวรถนะครับก็ มีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดด้วยเสียงเงียบด้วย รวมถึงก็ยังได้ตัว DPF มานะ ตรงนี้ก็จะเป็นกรองไอเสียมาตรฐานยูโร 5 ถัดลงมาอีกก็จะเป็นในเรื่องของ Catalytic Converter นะครับ มาดูกันใกล้ ๆ ได้เลยนะครับ ตัว Catalytic ตัว DPF อะไรต่างๆ เขาก็มีชุดหุ้มชุดกาดหุ้มมาเป็นอย่างดีนะ ตรงนี้ก็เป็น กาดกันความร้อนหรือว่าป้องกันความร้อนนั่นเองนะครับ ตัวชุดสายไฟอะไรต่างๆ เขาก็ออกแบบมามี ปลั๊กมีการออกแบบ ฉนวนหุ้มกันความร้อนได้เป็นอย่างดีด้วยนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับ ไม่แปลกใจเลยว่าเขารับประกัน 1 ล้านกิโลเมตร 8 ปีนะ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยใส่เข้ามาเนี้ยบแล้วก็ดีเลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่ใส่เข้ามานะครับได้แบตเตอรี่นะครับเป็นของ วาต้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแบตของ AGM นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการรองรับไฟที่สูงอยู่แล้ว รองรับโวลต์ที่สูงอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นข้อดีของเขานะครับ รุ่นนี้ก็สามารถพ่วงต่ออุปกรณ์อย่างเช่นสปอตไลท์ winch ได้อย่างสบายๆเลย ถ้าได้แบตตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ยังสามารถรองรับในส่วนของตัวไดชาร์จขนาดใหญ่ได้ด้วยนะครับ ที่เป็น อัลเทอร์เนเตอร์นั่นเองนะครับ ส่วนตัว หม้อลมเบรกนะ รุ่นนี้ก็ไม่ได้เป็นเบรกแบบไฟฟ้าได้หม้อลมเข้ามา ซึ่งเป็นข้อดีเลยนะครับ ใครที่ชอบรถในสไตล์ลุยได้หม้อลมเบรกในสไตล์แบบนี้เข้ามานะครับ มันก็ลุยได้อย่างเต็มที่แล้วก็ตัวหม้อลมนะครับนี่ครับระบบการทำงานต่างๆ ก็ปลอดภัยดูแลรักษาง่าย แล้วก็มีความทนทานเช่นกันครับเนี่ยภาพรวมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรนะครับ แรงดันตัวน้ำมันนะครับ แรงดันในตัวการฉีดจ่ายน้ำมันแรงดันล่างนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2,000 บาร์นะครับ แล้วก็ตัวเทอร์โบนะครับ ตัวระบบอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ใช้งานทั่วโลกเช่นกันนะเขาก็ค่อนข้างจะใส่ใจละเอียด แล้วก็ต้องการที่จะออกแบบเครื่องยนต์บล็อกใหม่มา ให้มันมีความเสถียรให้มันมีความทนทาน แล้วก็มีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดดูแลรักษาง่ายด้วยครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ ที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังครับ เป็นคิวของเราแล้วนะครับ มาสัมผัสมาขับแท้ง 300 เครื่องยนต์ดีเซล common rail เทอร์โบขนาด 2.4 ลิตรนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้นะครับ ก็จะมีกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้านะครับ แรงบิดให้มาสูงถึง 480 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ ซึ่งตัวแรงบิดนะครับก็จะมีช่วงการทำงานที่เรียกว่าเป็น Flat Torque นะครับ ก็จะเป็น power band ช่วงสั้นๆ ตั้งแต่ช่วง 1,500 รอบไปจนถึง 2,500 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นในช่วงของการเร่งออกตัว เพราะว่าถ้าเราดูจากกราฟที่เขาให้มานะครับ มันก็จะเริ่มทำงานตัวแรงบิดสูงนะครับ ก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่ 1,000 รอบต่อนาทีเลยนะครับ ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการเร่งออกตัวนะครับ ใช้งานในเมืองก็น่าจะทำได้โดดเด่นมาก ซึ่งเมื่อกี้เราลองสัมผัสดูแล้วนะครับ ออกตัวก็เร่งไปเนี่ยมันก็ปูดปาดเลยนะครับ รุ่นที่ผมขับอยู่เป็นแท้ง 300 เครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน 2 ล้อ ในรุ่นท็อปสุดนะครับ ก็แบ่งง่ายๆนะครับ ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือในรุ่น Pro แล้วก็ในรุ่น Ultra นะครับ รุ่น Ultra เป็นรุ่นท็อปสุด และก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นย่อยก็คือในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ในเกรด Ultra เหมือนกันเกรด Ultra ก็ได้ในตัว ระบบความปลอดภัยชั้นสูง ADAS เข้ามาได้ในส่วนของกล้องรอบคัน กล้องรอบทิศทางกล้อง 540 องศานะครับที่ให้เข้ามารวมถึงฟังก์ชันฟีเจอร์อัจฉริยะต่างๆนะครับถ้าเทียบกับ ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะรุ่นนี้นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อรุ่นท็อปเหมือนกันเป็นรุ่น Ultra เหมือนกันนะครับก็น่าจะขาดเพียงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นขนาดหน้าจอ 12.3 นิ้วนะครับประมาณนั้นเรียงติดกัน 2 จอก็เหมือนกันเลยหน้าจอฟังก์ชันฟีเจอร์ก็เหมือนกันมากๆ ตัวระบบแผนที่นำทางก็จะเป็นตัวระบบแผนที่นำทางที่ทันสมัยของ Great Wall Motor แล้วนะครับ รูปแบบการตกแต่งต่างๆ มันก็ไม่ได้ต่างจากแท้ง 300 ขุมพลังไฮบริดหรือว่า HEV เลย ก็เรียกได้ว่าภายในห้องโดยสารก็ไม่ต่าง ได้ตัวเบาะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเข้ามาเบาะหุ้มด้วยหนังเข้ามาภายในตกแต่งบึกบึนเหมือนกันเลยนะครับ มีการเดินตะเข็บอะไรต่างๆ ที่เน้นความทันสมัยด้วย แล้วก็ช่องแอร์อะไรต่างๆ ก็เหมือนกับเจ้าแท้ง 300 เครื่องยนต์ไฮบริดทุกอย่างนะตรงนี้ก็ถือว่าให้รายละเอียดที่ไม่แตกต่างกัน ถ้าเทียบกับตัว Ultra ด้วยกันนะ แม้ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ตัวหลังคาก็ได้หลังคาซันรูฟเข้ามานะครับ เปิดปิดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าด้วย แล้วก็ม่านก็มีม่านเปิดปิดที่สามารถ ใช้งานหรือว่าเนี่ยครับเลื่อนเปิดปิดด้วยมือนะครับที่ให้เข้ามานะครับ ส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Wireless Charger ตัวชุดควบคุมแอร์อะไรต่างๆ ก็จะมีชุดเสริมเข้ามาบริเวณใต้ช่องแอร์นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดดีเวลาหน้าจอ hang หรือว่าเกิด hang ฉุกเฉินขึ้นมานะครับ ก็สามารถเปิดแอร์ผ่าน ชุดควบคุมที่มันเป็น manual ได้ด้วย แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆ ที่ให้มาก็จะเป็น Wireless Charger มี USB Type A Type C อย่างละ 1.1 ตำแหน่งมี Power Outlet 12 โวลต์นะครับที่ใส่เข้ามา เช่นเดียวกับตัวพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านปรับ4ทิศทาง มีระบบ ADAS ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ในรุ่น Ultra ก็ได้ ADAS เข้ามาเลย และก็ได้ในส่วนของระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่าในรุ่น Pro นะครับที่มีข่าวลือกันว่าจะตั้งราคาเอาไว้ไม่ข้ามล้านนะครับ รุ่นนั้นก็จะเป็นระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบทั่วไป หรือว่า Cruise Control ที่ไม่ได้แปรผันตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าจอของมาตรวัดเรือนไมล์ต่างๆ ในรุ่นที่มี ADAS นะครับ ก็ต้องบอกว่ากราฟิกเขาค่อนข้างหวือหวาเลยนะครับ ก็ไม่ต่างจากรุ่นไฮบริดเลย ก็จะมีภาพกราฟิกการทำงานของ ADAS เข้ามา ระบบตรวจจับรถคันข้างหน้า ระบบตรวจจับเส้นถนนนะครับ รถหรือว่าวัตถุเคลื่อนผ่านขึ้นไปนะครับ ก็จะตรวจจับเอาไว้ทั้งหมดเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ดีมากๆในรถรุ่นนี้ครับ ส่วนอื่นๆก็ยังให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันอย่างเช่น ระบบเตือนบริเวณกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับที่มันเป็นเซ็นเซอร์ blind spot เวลารถแซงขึ้นมาก็ใส่เข้ามาด้วยนะก็ถือว่ามีครบเลยนะครับสำหรับในรุ่น Ultra ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อ และก็ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อครับภาพรวมก็ถือว่าดีเลยนะครับตัวกำลังเครื่องยนต์นะครับขับแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับเท่าที่สัมผัสดูนะต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด 2.4 ลิตรบล็อกใหม่เลยนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลยุคใหม่ที่เขา downsizing มาแต่ว่าก็อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยถ้าไปดูในรายละเอียดของเครื่องยนต์แล้วไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใส่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นกล่องควบคุมก็จะเป็นของ Bosch นะครับแล้วก็งานประกอบ material ต่างๆหรือว่าตัววัตถุดิบต่างๆที่ใช้ในการประกอบเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างดีมากนะระบบการจ่ายเชื้อเพลิงปั๊มแรงดันน้ำมันนะครับที่ให้มาถึง 2,000 บาร์แล้วก็การฉีดจ่ายน้ำมันต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการติดตั้งวัสดุที่มันเป็น insulator หรือว่าวัสดุซับเสียงเข้ามาบริเวณรางหัวฉีดบริเวณเครื่องยนต์บริเวณชุด ปั๊มน้ำมันแรงดันสูงต่างๆเขาก็ติด insulator เข้ามาเลยนะครับตัวนี้ก็ช่วยซับเสียงได้เยอะซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าพอสัมผัสแล้วแทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเช่นเดียวกับเวลาอยู่ภายนอกเครื่องยนต์ติดขึ้นมาก็มีเสียงเครื่องยนต์ที่เบามากนะครับนอกจากจะใช้ตัวพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่แล้วนะครับพัดลมตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ได้วัตต์สูงด้วยนะครับรองรับถึง 800 โวลต์แล้วก็ตัวพัดลมก็เป็นพัดลมเหมือนกับรถยุโรปเลยมันก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับตัวเครื่องยนต์ก็ไม่กินกำลังด้วยเพราะว่าไม่ได้ใช้พัดลมแบบฟรีปั๊มเข้ามานะครับ ก็ถือว่าภาพรวมโอเคเลยนะครับตัวเครื่องยนต์ก็ได้ในส่วนของมาตรฐานไอเสีย Euro 5นะครับก็จะมีกรองไอเสียที่มันเป็น DPF หรือว่า Diesel Particulate Filter เข้ามาแล้วนะครับตัว DPF ก็ออกแบบได้ดีตัว ที่เรียกว่า Catalytic Converter นะครับก็ออกแบบได้ดีด้วยนะครับถ้าเราไปดูได้เลยนะครับเปิดฝากระโปรงดูได้เลยนะงานของเครื่องยนต์ดีเซลเขาเจ๋งมากเขาเนียบมากรวมถึงงานประกอบต่างๆการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงงานประกอบก็เนียบมากด้วยนะตรงนี้ก็ เป็นหนึ่งจุดที่ต้องชื่นชมเขานะครับนอกจากเสียงที่เงียบแล้วนะครับนอกจากเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบแล้วก็ยังมีในเรื่องของงานประกอบแล้วก็การใช้อุปกรณ์ที่เสริมเข้ามาทำให้ตัวรถมันดูพรีเมียมมากนะส่วนตัวผมเท่าที่ใช้อยู่เพราะว่าผมเองก็ใช้รถ PPV อยู่เหมือนกันพอได้มาขับรถที่มันเป็นเกรดเดียวกับ PPV รถที่มีแชสซีแบบนี้นะครับก็พบว่าคันนี้ก็มีทีเด็ดเยอะนะครับนอกจากเครื่องยนต์แล้วงานประกอบก็ยังเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดแล้วก็นะครับอย่างที่บอกไปว่าเสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบนะครับส่วนอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยต่างๆที่ สัมผัสหรือว่าเท่าที่ได้ขับได้ทดสอบดูก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ที่เขาเคลมเอาไว้นะครับ ก็ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อจะทำได้ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ก็จะทำได้ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็จะเป็นมาตรฐานตาม Eco Sticker ที่เขาเคลมเอาไว้นะครับ แต่ว่าเท่าที่เราได้ขับได้สัมผัสได้ทดสอบดูวันนี้นะครับ ก็ถือว่าตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยก็ยังทำได้ดีกว่าที่เขาเคลมเอาไว้นิดๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ผมทำได้ประมาณ 15 นะฮะอยู่ในช่วงประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร จากการขับเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นการเดินทางสั้นๆ เป็น first impression ของเรานะครับ ในจังหวะเร่งแซงต่างๆนะครับ ผมลอง kick down ดูนะครับ เขาก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เครื่องยนต์ก็ตอบสนองดีเลยนะครับนี่ขึ้นนุ่มๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังก็ติดเบาะพอประมาณนะครับ ตามแรงบิดที่ได้มานั่นเองนะครับ ตัวรถก็หนักประมาณ 2 ตันนะ น้ำหนักตัวรถไม่น้อยนะครับ เพราะว่าเขาก็ออกแบบตัวรถมาแบบแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับ รูปแบบตัวรถก็เป็นลักษณะทรงกล่องแบบ boxy อยู่แล้วนะครับ มันก็แลดูคล้ายกับ Jeep Cherokee แลดูคล้ายกับ Land Rover นะ ใครที่เคยเล่นรถสไตล์นี้มาในอดีตก็จะรู้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะ ในเรื่องของการขับขี่ตัวช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับ ก็บางคนก็จะเรียกว่า double wishbone นะครับ ด้านหลังเป็น multi-link นะครับที่ใส่เข้ามานะครับ เป็นตัวรถนะครับเป็นแบบ body on frame นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวแชสซีขนาดใหญ่ ก็ถือว่าดีนะครับ ค่อนข้างครบเครื่องตัวสปริงตัวช็อคอัพขนาดใหญ่นะครับก้มดูแล้วก็ไม่ได้ต่างจากตัวไฮบริดเลยนะครับ มีกันแคร้งนะครับกันกระแทกด้านล่างมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าใส่การ์ดมาค่อนข้างครบดูดุดันเลยนะครับ ใครที่อยากจะหล่อก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมได้ เพราะว่าแท้ง 300 ในรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริด HEV เขาก็ทำตลาดมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเริ่มมีชุดแต่งเข้ามา ให้เรานะครับได้เสริมความหล่อเสริมมาดหล่อให้กับรถรุ่นนี้เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใส่เข้ามาหรือว่าใครที่อยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ส่วนในเรื่องของการขับขี่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าขับดีเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ตรงนี้ก็แอบเชียร์นะครับในเรื่องของงานประกอบ และก็ในเรื่องความมั่นใจนะครับเขาก็เคลมหรือว่าบอกว่ารถคันนี้นะครับผ่านการทดสอบมากว่า 6 ล้านกิโลเมตรแล้วนะครับ เป็นการทดสอบจากประเทศจีน หรือว่าทางจีนก็ปล่อยหรือว่าทำเรื่องการทดสอบนะครับ เป็นผลทดสอบเพื่อจะ เพิ่มความมั่นใจนะครับทำให้เขากล้าเคลมเอาไว้นะครับ ว่าตอนนี้นะครับใครที่ซื้อ Great Wall Motor ในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลก็จะมีการรับประกัน 8 ปี 1 ล้านกิโลเมตรนะ ถือว่าเป็นเจ้าเดียวที่รับประกันได้ว้าวมากๆ แล้วก็การขับขี่ก็ดีเลยนะครับเนี่ยเรื่องของระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน เรื่องของการเตือนเมื่อรถออกนอกช่องจราจรต่างๆ เขาก็แม่นยำมากครับเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ มันก็ทำหน้าที่ได้อย่างแม่นยำนะครับ มีสัญญาณแจ้งเตือนให้เราจับพวงมาลัยครับ ผมว่าเจ๋งเลยนะในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ ซึ่งถ้าขายในราคา ล้านต้นๆนะ มันก็ถูกกว่ากระบะอีกอะ่ะแล้วได้ของแบบนี้เข้ามานะครับ ผมว่าตลาดเดือดแน่นอนนะครับรอติดตามนะครับว่าเขาจะตั้งราคาไว้เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะทำให้ประชากรของ Great Wall Motor Tank 300 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เพิ่มมากขึ้นเป็นกองหรือว่าผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วเช่นกัน เพราะว่ามันเป็นรถที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งรุ่นในตลาดครับ สรุปให้ฟังเลยนะครับแท้ง300 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับแบ่งเป็นรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Ultra รุ่น Pro ขับเคลื่อน 2 ล้อเป็นรุ่นเริ่มต้น และก็รุ่น Ultra ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับเป็นรุ่นกลาง แล้วก็รุ่นท็อปสุดเป็นรุ่น Ultra ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับราคาก็น่าจะอยู่ตั้งแต่ประมาณล้านต้นๆหรือว่าอยู่ในช่วงล้านต้นๆนะครับซอยในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับระดับราคามันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าในเรื่องของการขับขี่ประทับใจจริงๆ ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ rate ของเครื่องยนต์ก็ดีแล้วงานประกอบต่างๆ material ที่ใช้ในงานประกอบนะครับก็เราก็ได้ลงละเอียดให้กับเพื่อนๆทราบแล้วว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใส่เข้ามาถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วนะครับนอกจากจะตั้งราคาเอาไว้อย่างน่าสนใจมากๆแล้วนะครับในเรื่องการขับขี่ในเรื่องของความสุขสบายฟังก์ชันฟีเจอร์ก็ครบครันครบเครื่องมากๆ ก็น่าจะเข้ามาเขย่าตลาดรถในกลุ่ม PPV รถในกลุ่มของขุมพลังดีเซล common rail เทอร์โบนะครับที่มันเป็นรถอเนกประสงค์รถ PPV หรือว่ารถ SUV ในบ้านเราได้แน่นอนสำหรับเจ้าแท้ง300 เครื่องยนต์ดีเซลครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชอบการนำเสนอของเราฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ